ไไหวแล้วอนะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขออาการสรุปๆเพื่อที่จะมาแจ้งให้พี่ๆเมื่อวานที่หาลงกันน่ยนะคะแล้วเราพอแบบตีสองคุณหมอก็โทรมาว่าแบบคุณพอ่อเริ่มไม่โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับการจากไปทัป้งเรื่องที่ใจหายสําหรับทุกคนเราก็อบกลัวอมไกมากคือมันใจหายมากๆเลยค่ะหนึ่งเลยนะคะคุณพ่อเสียคุณแม่ติดโควิด อยู่โรงพยาบาลมาไม่ได้น้องชายกักตัวมาไม่ได้ไม่มีครอบครัวไม่มีใครได้มางานพ่อเลยนี่แต่เราสองคนนะะมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึงในฐานะลูกสาวเดีกยวจะบอกอะไรกับคุณพ่อ,นนพอหนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่คือไม่ต้องห่วงใครเลยค่ะหลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุด เท่าที่ลูกสาวคนนี้จะทําได้ค่ะขอบคนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไทยสำนักข้อมสารด้วยค่ะขอบใครรอบค่ะขอบคนไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไทยเลยค่ะใช่ค่ะแบบขอบคุณนะคะคนไทยทุกท่านเลยที่แบบส่งกําลังใจไหมคุณพ่อส่งวิธีรักษาคือคือเราเราไม่คิดว่ามีคนรักพ่อเยอะขนาดนี้คือส่งมาทุกทางทั้งหมอทั้งยาทั้งอะไรคือแบบเราเราอ่านอะไอ้ได้อ่านทุกอันไอ้ได้ตอบแทบทุกคนเลยนะคะ มันมันทําให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อเราถ้าจะเป็นอะไรไปอ่ะอย่างน้อยก็เราทำเต็มที่มีเราทําเต็มที่เราก็มีอะไรให้คุณตมพูดถึงการรักษาที่สน,นีเต็มครับเต็มที่แล้วใช่ไหมเต็มที่แล้วครับคือคุณหมอคุณหมอทําเต็มที่ที่สุดเท่าที่ความสามารถจะทําได้แล้วต้องคือค<ร>ผมต้องฝากบอกไปตรงนี้ด้วยว่าฝากขอบคุณคุณหมอนะครับทุกคนนะครับที่รักษาคุณพ่อพี่พี่พยาบาลแล้วก็ทีมบุคลากรทุกคนที่มา ทำให้คุณพ่อนะครับขออนุญาตนะขอขอบคุณโรงพยาบาลสินแพ่์โรงพยาบาลวิภาลามแล้วก็โรงพยาบาลรามาจะกีนฤบดินนะคะที่ดูแลพ่อห้เป็นอย่างดีอ่ะขอบคุณมากขอบคุณนะครับพี่พี่พี่พขอบคุณครับขอบคุณครับขอุณพ่ขอบคุณนะยขอบคุณนะขอบคุณบะไค่ะขอบคุณกระจายค่ะ